กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว trading card game นะผมวันนี้แล้วแม็กเกมมัน ที ซี จี กลับมาแล้วนะครับ กับช่วงเกลือแทนคุณนะครับ แต่วันนี้เรามาพร้อมกับนี่เลยครับผม Collector Booster นะครับของ Magic the Gathering นะครับ เป็นชุดที่ co กับอ่า Avatar The Last Airbender นะครับ หรือว่าเณรน้อยอภินิหารนะฮะ ก็การ์ตูนเก่า หลายๆคนอาจจะเคยดู ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง แต่ก็ไปดูมาแล้ว แต่ว่าดูไม่ทัน <laughs> มันเยอะ มันเยอะแต่แต่แต่สนุกสนุกจริงๆ คือเดี๋ยวกะว่าแกะเสร็จแล้วคงไปดูเพิ่ม ดูให้จบแต่เรื่องของเรื่อง ชุดนี้ราคาหนักแน่นเลยหนักแน่นมากๆบล็อกนี้บล็อกเดียว สองหมื่น <laughs> สองหมื่น what the สองหมื่นโอเค คือหกร้อยเหรียญอะคือแบบว่าแบบตึงๆแน่นอนนะฮะ ก็แต่ปกติแล้วนะเมจิกโอกาสที่จะคืนทุนโคตรยากเลย <laughs> โอ้โห มันโอกาสคืนทุนค่อนข้างยากแต่ไม่เป็นไร เรามาเปิดให้ได้ดูกันนะครับผม โอเคกับนี่ครับผม Magic the Gathering นะฮะ Collector Booster สิบสอง ซอง โห ยากซะด้วย ฉีกไม่ออก <laughs> สิบสอง ซองอ่ะ สิบสอง ซอง ตกซองละประมาณ พันแปด ซองละ พันแปด มี rare ประมาณ ห้า ถ้าจำไม่ผิดมี ห้าใบโอ้ยซองโคตรสวย อวตารอัง <laughs> อวตารแอง สิบสอง ซอง นี่ไง สิบสอง ซอง ซื้อเพื่อให้ ถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้เลยแม็กเกม เอ็ม ที จี ได้กลับมาเกลือเกลือ ไม่เกลือได้ไหมโอเค ให้กลับมาเปิดคลิปเกลือแทนคุณแบบนี้นะฮะ ต่อไปได้เรื่อยๆครับกับการชุดใหม่นะครับ ก็อาทิตย์นี้เมจิกแล้ว อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นอ่า Battle ตลิ่งชัน บี ที ศูนย์แปด นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวของเมจิกเนี่ยมันจะมีราคากลาง คือแกะปุ๊บ แปะราคากลางปั๊บ ใบไหนเกินเอ่อสองเหรียญ ก็จะมีราคาขึ้นทางขวาเลย ทันทีนะครับ มา ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า Collector Box เนี่ย มันจะฟอยล์เกือบหมดเลย มันจริงหมด แต่มีบางใบที่ไม่ฟอยล์เช่นพวก rare พวก mythic เนี่ย ก็เวลาแกะก็ลุ้นกันตั้งแต่ตรงนี้เลย แต่ปกติแล้วใบสุดท้ายเนี่ยมันเอ่อเป็นโทเค็นหรือไม่ก็เป็น art card ตอนนี้ art card จะอยู่ใน Collector อย่างเดียวแล้วไม่มีใน Play Booster ไม่มีในอื่นละ มีแค่ใน Collector เลยอาจจะทำให้น่าสะสมขึ้นละมั้งนะฮะ ก็โอเค มาเลยดีกว่ากับซองแรกนะครับอะไรเป็นโทเค็นใบต่อมาเป็น rare โอเคอะไรเนี่ย Wartime Protester อือหือไล่สี่สี่สี่ haste อะไร control gate บวกหนึ่งนะครับ ไปต่อช่องอันนี้เป็นช่องอันนี้แล้วโห foil foil ไหม อุ้ย Force Negation <laughs> โอเค โอเค ได้ใบที่อยากใช้อะ Force Negation แต่เสียดายไม่ฟอยเนาะโอเค ได้ Force Ne Force Ne โอเค คือเป็นช่อง M ที่ได้ใช้แน่ๆไง <laughs> โอเค โอเค เราได้โอเคแล้วหนึ่งใบแล้ว ต่อมาเป็น เป็น เป็น rare Fire Nation Turret โอเค ไปต่อเลยนะฮะ นี้ rare อันนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ Eternal Format โอเค ต่อ ก็คือเป็นรูปไอเนี่ย เครื่องร่อนของอัง นะบูมี rare อีกใบ บาซิงเซ บาซิงเซ โอ <coughs> เค หมด ก็คือมีห้าใบนะฮะซองแรกนะ มีห้าใบที่เหลือจะเป็น uncom common และ foil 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 นะ เห็นไหมฟอยทั้งบล็อก แน่นอน ฟอยทั้งซอง พูดผิด ไอ้วันที่ได้ใบที่อยากให้ฟอยไม่ฟอยซะงั้น เอ๊แอบเสียใจเบาๆ Force เนไม่ฟอย <laughs> โอเคแล้วแต่แต่แต่ซองแรกมาเปิดตัวดีทำได้ดี <laughs> ต้องพูดว่าทำได้ดี Force Nege คือได้ใช้แน่ๆไงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอีกแล้ว แต่เป็นลายอื่นบ้าง เปิดมาเป็นอะไรอีกแล้วนะฮะอะไรอะ Just My Dragon Tea Shop โอเคให้ Any Color Cat Ally นะแล้วก็ Active Ally Source ด้วย แล้วก็จ่ายห้าเพื่อที่จะวางหนึ่งตัว M แน่นอนอยู่แล้วอันเนี้ยอุ๊ยโอ้ยวาราคุตอุ้ยก็ดีสองใบแล้ว เฮ้ยทำไมช่อง M ดี ที่เหลือนี่คือเกลือใช่ไหมอือคืออือหือบาบูนสปิริตปึ๊บ M อีกแล้วซูโก้ ซูโก้ท่านหลอซูโก้ Firebender Master นะครับโคตรเท่ได้สองอันนี้มันอยู่ในจัมป่าวะ Jump Start แล้วมั้งใช่ไหม Firebender X First Strike สองสองได้สอง Firebender X แล้วก็แค่ spell ปุ๊บได้ Get Experience ก็คือได้ไฟได้เฮ้ย M อีกใบอุ้ยโอ้มาแล้วหนึ่งตัวนี้ใบใช้อีกแล้ว <laughs> ดูเสียงดูเสียงขำแบบเพลิน <laughs> โอเคซองนี้ซองนี้ดีอันนี้โอ้โหสุดยอดนกจั่วพุทธหนึ่งหนึ่งและจั่วครึ่งหนึ่งของ X หมดอือหือได้ใบใช้มาสามแล้วอะโอ้โหสองซอง คือดีแล้วเป็นฟอยไงเออเป็นฟอยไงเรื่องของเรื่อง <laughs> ก็คือ mythic foil สองใบ ตอนนี้ mythic foil สองใบ แล้วก็เป็นช่องเอ่อ Force Nege เป็นช่อง Eternal Format สองใบไอช่องตรงนี้จะเป็น art คือเหมือนกับว่าเขาเอา art ในการ์ตูนมาเลยในเมะในอนิเมะมาเลย อือฮึ ก็จะสวยงาม คือแฟนก็อย่างที่อย่างที่คุยกันในกลุ่มหรือว่าในในแชทนะฮะก็มันเหมือนกับว่า ถ้าคนที่เขาดูมาเขาชอบฉากแบบเนี้ยเออ มัน relate นะอืม อุ้ยมือสั่น ได้ของดี เปิด collect ช่วงนี้เปิด collector ไม่ค่อยดีไงเจ๊งตลอด แต่อันนี้ก็คงเจ๊งแหละ แต่ แต่ได้ไปใช้ <laughs> ก็คือว่ารับได้ อะไรประมาณนั้นอ่าฮะ โอเค ช่องสุดท้ายไม่ได้ M เลยอะ <laughs> South Pole Voyager นะฮะ M แน่นอนอยู่แล้ว อุ้ย Heroic สามใบแล้วที่ใช้ได้ เออ Heroic Intervention แต่มัน ออกสไปเดอร์แมนก็ออก ออกแทบทุกชุดเลยปะ คือแบบว่าทุกคนที่เปิด เอ่อ Collector Booster ได้ช่องนี้ก็คือได้เอาไปใช้ใน deck Commander ของตัวเองทุกคน โทบ โทบสามโทบอ๋อ โทบ rare เฮ้ยแต่ art สวย เอ้ย rare อะไรวะเนี่ย Tectonic Split อือหือ Sacrifice half the land you control round up แล้ว land จะได้ add any color Holy เก็บไปใช้เองนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเอ้ย M อีกแล้ว White Lotus Tide อือหือ คือตอนนี้เรา M หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมไหม ถือว่ารวมเนาะโอเค M ก็ Artifact Tap ได้สี่ลงมาได้ X มาหน้า ตามไทตามไทตามไทอืม ชาหมด <laughs> ไปต่อ M ออกหก M ออกหก รวมช่องนี้แล้วชื่อช่องเนี้ย เราจะได้ M ทุกซอง ไม่ว่าจะเป็น <laughs> Common Reprint หรือว่า Up Ship อะไรใดๆ แต่มันก็เป็น M อุ้ยสวย หืม โทเค็นสวยจัง M แล้ว M เป็นอุ้ย Phoenix Airship <laughs> สวยแหละ <laughs> Phoenix Fleet Airship ได้สี่นะครับสองดำสอง Colorless นะฮะแล้วก็ Flying Crew หนึ่งสี่สี่ End Step ปุ๊บ Sacrifice Permanent Create Token โอ้โห งอกยานเพิ่ม ถ้าเกิดมีแปดหรือมากกว่า ทุกตัวทุกลำ บินเองได้เลยไม่ต้อง crew <laughs> โคตรเท่ เอ้ย ทำไมออกโคหน้าละฟอยอ่ะ โอ้โห หน้าอย่างแบ๊ว <laughs> เจอกันทุกชุด โคหน้า Cosmo Serpent Cosmos Serpent โอ้โห ฟอยซะด้วยไง ฟอยทำไมไม่ออกไปช่องฟอสเนอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นออกช่องนี้เชยอาซาโพอีกตัว อึ๊บ อ๋ออวตารโรคุนะฮะ Firebender ได้หกนะฮะ M แหละ แต่ว่า M ช่อง เอ่อ <laughs> ตามนั้นเฮ้ย M อีกใบ Legend โอ้โห คือ เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอวตาร อวตารอันนี้เป็นอวตารซาก้าครับ ตำนานแห่งคุรุก Legend of คุรุก คูรักหรือคุรุก นี่ อวตารคุรุก ไป ซองนี้ได้ M สองใบ สามใบไป โอเค ทำไมต้องออกเป็นตัวนี้ล่ะครับ โอ้โห แหม เห็นว่าบล็อกหนึ่งฟอยล์ประมาณ สองถึงสาม ใบด้วยดิช่องเนี้ย แล้วรอออก ออกมาซะตัวนี้เลย โอ้โห แหม่ โฮนะ โฮนะ เออ เนี่ย ฟอสนี่ก็ได้ เกตเฮนก็ได้อะ เกตเฮนไป โอ้โห บายันทีอ่ะ เออ โอเค โอ้โห ค่อยๆเปิดนะ บอกตรง คอลเลกเตอร์ <laughs> โอเค คุยคุยกันไป คุยคุยกันไป เชฟ นะฮะ มา ก๊อปปี้ เป็น ก๊อปปี้ ซูโก ตัวปลอมใช่ไหม เฮ้ย ฟอย อ่า อุ้ย สวยจัง อัง at the crossroad นะฮะ ถ้าเป็นอังแรนะฮะ มีฟิปด้วย อุ้ย แต่สวยจัง สวยอะ สวยแท้ สวยแท้ <laughs> สวยจัด ต่อ ต่อ อึ๊บ เอ็ม อยู่แล้ว แต่ว่าเป็น Insurrection นะฮะ Insurrection แล้วก็เป็นอะไรเป็น Soccer Charge Enchantment โอ้โห ไล่สีอะไรอยู่ Control Have Double Style Light Link ไป ไปต่อ Low and Li Low and Li Low Li ฮึบ ซูโก้ หมดแล้วแลน โอเค โอ้โห Insurrection แต่อัง ไม่น่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ โอ้โห ตา แค่นี้เลย เปลี่ยนตา <laughs> เนนหูลูกศร ไอเนนหูลูกศร มา โอ้ นี่ซองที่หกแล้วฮะ ครึ่งทางแล้วเรียบร้อย เอ็ม แบบเยอะมาก เพราะว่า เราเอาของดีมาก่อน <laughs> ที่เหลือของกาก <laughs> ที่เหลือคือเกลือใช่ไหม อีกหกซอง เจ็ดซองที่เหลือ อะไรอีกแล้ว อึ๊บ โอ้โห มาเลย Earth King Earth King แล้วก็ M มาคือฟอยด้วย M ฟอยเป็น โคลิเจียน เออ แต่ละใบที่เป็นฟอย <laughs> หมดแรงจะพูด หมดแรงจะกล่าว <laughs> แล้วดูรูป โคนลิงจริง โอ้โห M ต่ออีกใบเป็นฟืบ โอ้ย ได้นกสองตัว แต่ไม่ฟอยนะ โอเค ใส่สองเด็กพอดีเป๊ะ ไม่ต้องสืบ <laughs> อึ๊บให้ เอ็ม ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อะไรไนล่า โอ้โห ไล่ห้า Enter เพื่อ Exile Creature การ์ดจาก graveyard แล้วก็เสีย X Life นะ และคี X Crew นะฮะ แล้วก็ X เท่ากับ That Mana Cost ของการ์ดที่เรา Exile ไปนะ แล้วก็ End Step ปุ๊บ ถ้าไม่มี Crew เอาการ์ดที่ Exile ขึ้นมือ โอ้โหทำไมไม่ขึ้น Battlefield เลยลูกเอ้ยสามาขนาดนี้ อือหือ เช่า เช่า Moon Slayer โอ้มาอีกแล้ว โอ้โห อันนี้สายล็อก สายสายล็อกบัตรมูล สายล็อกบัตรมูล อ่ะหมด หมดเร็วจัด อือหือ กัปตันการ์ด ก็อังการ์ดดูดีกว่าสไปเดอร์แมนพอสมควร ขอโทษนะครับแฟนๆสไปเดอร์แมนแต่การ์ดมันดูดีกว่าจริง ดูดีกว่าเยอะ รู้สึกได้ โอเค เหลือหกซอง เหลือหกซองแล้วครับ เหลือหกซอง ชุดนี้ไม่มี Serialize นะฮะ มีแต่พวก Neo Ink Neo Ink พวก character พวกอัง พวกเอ่อซูโก้ พวกคาทาระคาทาริอะไรอย่างเงี้ยลายแล้ว อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหอาชูล่า อา <laughs> ซูล่า art เอา art แบบเดียวกันนี้ <laughs> อ๋อ นี่น่าจะเป็นในนี่ไหม scene card ปะผมยังไม่เช็ค scene card โอเค สวยจัง สองฝั่ง M อืม นั่นแหละ <laughs> ฝั่งเดียวนี่หว่า โอเค อ่าฮะ ดิตา โอเค Machinist Tactic Tinker ไปต่อไปต่อดีกว่า ฟีบเขาให้ น้องขยาโต น้องขยาโต อีกคำเกตสเปลไปได้ยูเมแอร์เบนโอ้ตอนนี้วางมั่วแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ไฟเนชั่นอีกแล้ว ไฟเนชั่นแต่สีดำแลนด์ชออ่าแลนแล้วหมดเจ็ดเบนวอตเจ็ดโดนล้างสมอง พี่เจ็ดอืมไฟเป็นเบสเซนชุดนี้มีเดซนการ์ดด้วย โอ้ย จะฉีกมือ ไม่น่าฉีกได้ เหนียว ซองแข็งด้วย ซองหนามากตอนนี้ ชุดนี้ อะไร โอ้โห Financial Deal เครื่องเจาะ เอ็มอยู่แล้วแหละ ฟอยด้วย โอ้โห อยากจะรู้ โห ไม่อยากจะคิด ชื่อค่อยอุ้ย มันสวยนะ เออ เนื้อเรื่องก็นั่นด้วย แต่แบบ อือหือ Impression Impression in the Moon อะ เออ M M แบบเอ่อฟอยล์แต่ละใบคุณเอ้ย แม่ ใบดีๆ ไม่มาเป็นฟอยล์นะฮะ Tale of Katara and Toph Creature you control have become tap put หนึ่งหนึ่งอะแลน ตามคาดนะฮะก็ซองที่เหลือจะกากๆหน่อย <laughs> เพราะว่ามันออกไปหมดตั้งแต่แรก ๆ แล้วนั่นเองนะฮะ แป๊ว โอ้โห ฟอยล์สามใบที่ออกแบบว่า <laughs> โอ้โห ความตื่นเต้นของซองแรกมันหายไปเลยแป๊ว เหลืออีกสี่ซองนะสี่ซอง สี่ซองเรามาดูตอนจบกันว่า จะรอด หกร้อยเหรียญไหม หกสามสิบแปดประมาณสิบโอ้ยอย่างนี้เพิ่งมี art card ใบแรกเลย จากกี่ซองเนี่ยโอ้โห หนึ่งบล็อก แร่อึ๊บ หลายใบแล้วนะ โอ้โหซูโก้ซะด้วย โอเค Dream of ก็ M เป็น เออเหอ Teferi Projection นะ โอเค ใบใช้ทั้งนั้น ดีหน่อย ใบใช้ทั้งนั้น อือหือ Tale สองใบติด จะมี Tale full art ห้องอาบน้ำนะฮะ โอเค Tale of Momo น้องโมโมอะ Spell cost สองเลย to cast ให้ creature left battlefield under your control this turn นะ Search โอ้โห อะไรการนะฮะ เก็บยาด้วยหรือ Search Library ด้วย Put in your hand ถ้า Search Library ก็ต้องสับด้วยตามนั้น Financial Deal หมด โอ้โห มีเทปโปหนึ่งใบถ้วนนะซองนี้ เทปโปหนึ่งใบถ้วน เนี่ย พวกเนี้ยไม่ฟอยนะ ไปฟอยอะไรก็ไม่รู้ ซะอย่างนั้น อีกสามซองสุดท้ายนะฮะ แล้วเดี๋ยวมา final กันว่า สุดท้ายแล้วเราจะ รอดหรือเปล่านะฮะ คุ้มหรือเปล่า เอ้ยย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 ังเป็น rare อยู่นะฮะ ทบอีกแล้ว Hard Head Teacher Discard Return Instant Sorcery from your graveyard to your hand โอ้โห เออ วนของสีแดงเขียวอะ M อยู่แล้วล่ะ ฟอยไม่ฟอยด้วย อือหือ Living Valley นะครับ เป็น M นะฮะ <laughs> Valley เป็น M นะฮะ อ่า อ่าง แบบนี้ไอ้เขาเรียกว่านะ ซีนการ์ดใช่ไหม แล้วก็แรกใบ Split เหมือนเดิม ปึ๊บให้ Earthen Ally นะหนึ่งเขียว บวกหนึ่งตาม Color โอ้โห ใส่ deck ห้าสี ใส่ deck อะไรอะไรอย่างงี้อึ๊บโอ้โหเนี่ยขอใบนี้ที่เป็นแบบ ที่เป็นไอ้การ์ดแบบอะไรนะเกตเทนนะ <laughs> สองซองสุดท้ายสองซองสุดท้ายแล้วครับสองสุดท้าย น่าจะ น่าจะไม่ค่อยมีอะไรละ เอ็ม ออกไปเยอะตอนแรกๆเกินไปหน่อย ขาดความรู้เลยทีนี้ฟูดแล้วก็แรเลย Secret Tunnel M เป็นเออไอ้ตมีคอโอเคมีอัปปาเออยังไม่เห็นอัปปาเลยอัปปามิติกหายไปไหน <laughs> ชิป เพื่อ ติลี่ อึ๊บ <laughs> Lost in Memory นะ สุกิ แบนแล้วหมดเร็วมาก ซองสุดท้าย ซองสุดท้ายแล้ว ไวจัด โอเค ซองสุดท้ายของสิบสองซอง ตกซองละ พันแปด พันเจ็ดพันแปดได้อ่ะโอเคมี อะไรนะแร่เลยสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วก็อุ๊ยมีปั๊มแต่ไม่ไม่ช่วยอะไร โอเค Earth King มาพร้อม Art Earth โอเค Earth King เอ็มสุดท้ายเป็น Mirroring Dragon Mirror Wing Dragon Mirror Wing Dragon หมดแล้วเรียบร้อย แร่อีกใบเป็น Lion Tunnel เออ แร่อีกฮะ Water Ben Water Whip Water Whip สุดท้ายเป็นฟืบ เรียบร้อย หมดแล้วนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวมาสรุปกันนะฮะว่าเราได้อะไรไปบ้างนะฮะ ชิป ก็จะประมาณนี้นะ Mystic ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ที่อยู่ในชุดก็ประมาณเจ็ดใบ แบ่งเป็นนะฮะ ตัว Eternal Format สองใบ แล้วก็เป็นตัวธรรมดา ห้า ใบนะ มีนก สอง ใบ มันบอกว่านกเป็น standard แต่ผมก็ดูยังไงก็เป็น Commander ค่ะ ได้ Commander โอเค แล้วก็เป็นนะ เป็นพวกไอที่เป็น art พิเศษ เป็น art แบบว่า art อนิเมะที่เป็นตัวการ์ด reprint ของ Commander นะฮะ ก็ สิบสอง ใบ ซองหนึ่งใบ มีฟอยล์สามใบ ตกใบ กากไปสักสองใบ เออ มีโคม่าพอได้ใบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นใบอื่นน่าจะดีกว่า <laughs> ก็อย่างน้อยเราได้อ่าฟอนเนเกนะครับ แล้วก็ได้เทฟฟรีโปรเทคชั่นนะ นี่แล้วก็ได้วาลาคุดนะครับ แล้วก็มีนกสองตัวใช้ได้ได้ใช้ เดี๋ยวรวมราคาไว้ตรงนี้ฟรีส โอเค น่าจะเห็นแล้วนะฮะ ก็ถ้าชอบใจให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืมไปหาเปิดครับ ของในไทยค่อนข้างน้อยนะ ก็ลองดูดูกันนะฮะ ตัดสินใจเปิดดีๆ ขอให้โชคดีนะครับผมกับวัน pre-release ครับผม สวัสดีครับ